หลายคนบอกว่าการเมืองไทยมีความลึกลับซับซ้อนค่ะ ใช้คำว่าลับลวงพรางอย่างเดียวก็คงยังไม่พอค่ะ แน่นอนว่าวันนี้การต่อสู้ทางการเมืองยังคงเดินหน้าต่อไป พร้อมๆกับการเจรจาต่อรองค่ะ วันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์นะคะ ชวนเรามาเช็คดวงการบ้านการเมืองค่ะ ไปจนถึงดวงของบิ๊กการเมืองค่ะ ที่อยู่ในบิ๊กดีลค่ะ ว่าใครดวงดีและใครดวงตกนะคะ รวมถึงจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นหรือไม่กับซินแสโจ้ คุณคมสัน พันวิชาติกุล ซินแสด้านโหราศาสตร์จีนชื่อดังค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณคมสัน คุณซินแสโจ้นะคะ เอ่อ วันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ต้องขอรบกวนมาเช็คดวงการบ้านการเมืองกันสักนิดนึงค่ะ เอ่อ วันนี้ค่ะเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงกลางปีกันแล้ว ดวงดาวทางการเมืองเป็นยังไงบ้างคะ ให้คุณให้โทษกับใครบ้าง เชิญค่ะ ซินแสโจ้
ครับก็แป๊บๆเราก็เข้าสู่กลางปีกันแล้วนะค่อนข้างจะรวดเร็วพอสมควรเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมเองก็ได้เคยวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นปีปลายปีป่ลายปีที่แล้วแล้วก็ต้นปี
ใช ใช่ค่ะ
นะฮะว่าว่าพื้นฐานพื้นฐานของดวงเมืองแล้วก็พื้นฐานของผู้มีอำนาจรวมทั้งพื้นฐานของเอ่อดวงรัฐบาล
ค่ะ
ก็ได้ทำนายเอาไว้มันก็เกิดขึ้นหมดแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่แล้วตรงนี้ตอนนี้เนี่ยพอเราเข้าสู่กลางปีปั๊บเนี่ยก็ก็ก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่สองซึ่งถ้าพูดถึงว่าก็จะเอ่อในในในที่ผมได้เคยทำนายเอาไว้นะครับว่าในช่วงเดือนในช่วงเดือนพฤษภาเอ่อเดือนเดือนเมษาเนี่ยมันเป็นเดือนมะโรงเป็นเดือนมังกร
ค่ะ ค่ะ
ในตามหลักของโหราศาสตร์จีน
ค่ะ
นะฮะมังมังกรเนี่ยก็ที่ผมได้ให้ได้ให้คำนิยามไว้ว่ามังกรมังกรสะบัดหางหรือว่ามังกร
อืม
ฟาดหาง
ค่ะ
อ่าเราก็จะเห็นเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นของวงวงการสีกากีวงการข้าราชการวงการการเมือง
ค่ะ มาครบเลย
อ่ามาครบเลยนะฮะเสร็จแล้วแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้คุยกับเอ่อผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับว่าเดือนพฤษภาเนี่ยก็คือในเดือนเนี้ยมันเป็นเดือนมันเป็นเดือนมะเสงเดือนงูเล็กในตามหลักโหราศาสตร์จีนนะฮะมันก็จะมีเรื่องของความลี้ลับเรื่องของที่คำพูดที่ท่านทักษิณก็พูดออกมาเองว่าการเมืองมีความลี้ลับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของดวงจีนเนี่ยเดือนพฤษภาคมเดือนงูเล็กมันก็เป็นเดือนแห่งความลึกลับแล้วก็มีเรื่องของการหักหลังมีเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีเล่ห์เพทุบายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะเพราะเพราะมันเป็นงูนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อพอเราเข้าสู่กลางปีปั๊บเนี่ยเรากำลังจะหมดเดือนพฤษภาพอเราเข้าสู่กลางปีก็คือเดือนหน้าเดือนมิถุนา
ค่ะ
หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมเองก็เอ่อได้มีการวิเคราะห์นะครับก็เอ่อวิเคราะห์ร่วมกับคุณพ่อนะครับซินแสภานุวัฒน์ปณิชาติกุลก็มีโอกาสได้พูดคุยกันว่าเออ เอ่อในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับถ้าถ้าพูดถึงตามหลักโหราศาสตร์จีนแล้วถือว่าจะเป็นการเข้าสู่เดือนมะเมีย
ค่ะ
หรือเดือนม้า อ่า เราจะเห็นได้ว่าเดือนม้าเนี่ยคือม้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความความคืบหน้าของความก้าวหน้าของการเดินหน้าของอะไรที่มันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ เอ่อไม่ได้อยู่กับที่ละเริ่มที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า มีความคลุมเครือมีความไม่ชัดเจนอะไรอยู่มากมาย แต่พอเดือนหน้าไปแล้วมิถุนายนไปแล้วปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่จะมีความชัดเจนอะไรมากขึ้นผมผมค่อนข้างเชื่อว่า ตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปความคลุมเครือหรือความที่ทุกคนคิดอยู่ในใจหรือทุกคนทุกคนซ่อนอะไรไว้อยู่ในใจ จะปรากฏในเดือนในเดือนมิถุนาเกือบทั้งหมด
อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีเรื่องของคดีความเรื่องของอะไรตรงนี้ก็ที่ผ่านมาก็เผอิญเอ่อท่านทักษิณก็มีเรื่องของอัยการส่งฟ้อง
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ขอเลื่อนเป็นเดือนมิถุนา
ค่ะสิบแปด
ซึ่งคราวนี้ผมถ้าผมนั่งวิเคราะห์ตามตามดวงเลยนะมิถุนาเนี่ยจะเป็นเดือนที่ทุกอย่างต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติผมแค่คิดเล่นๆนะถ้าสมมติว่ามีการถึงวันนั้นปั๊บว่าจะมีการขอเลื่อนอีกเนี่ยผมคิดว่าคงยากละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเดือนเดือนเดือนมิถุนามันเป็นเดือนที่ทุกอย่างจะต้องชัดเจนแล้วก็เห็นอะไรมากขึ้น
ดวงคุณทักษิณก่อนหน้านี้จำได้ว่าคุณซินแสโจ้เคยดูเอาไว้ว่าการกลับการตัดสินใจกลับประเทศไทยเนี่ย มาพร้อมกับที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหา นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยคุณทักษิณก็เรียกว่าอาจจะได้กลับบ้านแต่ว่าก็มีหลายอย่างรออยู่แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยคุณโจ้ก็ยังบอกว่าเดือนมิถุนาเนี่ยต้องรอดูนะคะเรื่องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะมีความชัดเจนหลายคนวันนี้ค่ะตั้งแต่วันที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีการมองกันต่อไปนะคะว่าคุณทักษิณจะสู้หรือจะหนีคุณทักษิณจะหนีอีกรอบไหมไปถึงขั้นนั้นกันแล้วค่ะมีโอกาสไหมคะ
ครับ เอ่อถ้า คือคือคือจริงๆแล้วโดยตามหลักเอ่อของธรรมาภิบาลหรือว่าของ เอ่อจริยธรรมคุณธรรมของของคุณสมบัติที่ดีของผู้นำนะครับ
ค่ะ
มันก็ต้องทำอะไรให้มันถูกต้อง
ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะถูกหรือจะผิดเนี่ยคือยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องต่อสู้หรือว่าต้องเผชิญหน้า
ค่ะ
โดยโดยโดยคุณสมบัติที่ดีของผู้นำนะครับ ถ้าถ้าตรงนี้มาวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ในอย่างอย่างของผมได้มีการ ได้มีการทำนายไปก่อนนั้นนั้นว่าถ้าท่านทักษิณเนี่ยดวงดวงอยู่ในเคราะห์คือถ้าจะกลับมากลับมาปีหน้ายังดีกว่า
ปีหกแปด
ใช่ปีหกแปดที่ผมให้ทำนายเอาไว้
ค่ะ
ในในรายการของของคุณกุ้งเองแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็บอกว่าโอเคถ้ากลับมากลับมาแล้วไม่เป็นไรแต่ขอให้อยู่นิ่งๆเพราะว่า
ค่ะ
<coughs> ดวงเนี่ยมันจะเริ่มเข้าเคราะห์ตั้งแต่เมษา
อืมค่ะ
คือพูดง่ายๆว่ากลับมาในช่วงปีที่ไม่เกื้อหนุนกับตัวทักษิณเองด้วย แล้วก็ตัวท่านทักษิณเองเนี่ยตั้งแต่เมษาเนี่ยเริ่มเข้าเคราะห์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยผมก็เลยที่ที่เคยให้ทำนายว่า
ค่ะ
อยู่บ้านเฉยๆเราเป็นแบ็คอยู่ข้างหลังเดินเกมเงียบๆโดยที่เราไม่ต้องออกหน้า
ค่ะ
อ่า ตรงเนี้ยพอพอเราไปมองไปถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยคือผมผมผมวิเคราะห์ไว้นะครับในตามดวงของท่านทักษิณเนี่ย ในเดือนพอพอหลังจากที่เจอปีไม่เกื้อหนุนแล้วมาเจออายุเข้าเคราะห์แล้วเนี่ยแล้วเดือนหน้าเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเป็นเดือนเดือนมะเมียที่ไม่เกื้อหนุนกับปีฉลู ท่านทักษิณเกิดปีฉลู
ใช่ค่ะ
แล้วอ่าแล้วก็เดือนกรกฎาคมเนี่ย
วันเกิดท่าน
ในตามหลักของศาสตร์ อ่าเป็นวันเกิดก็คือเป็นเดือนมะแมซึ่งเป็น
อืม
ซึ่งเป็นเดือนชงของท่านทักษิณอีก เพราะฉะนั้นท่านต้องผ่านมรสุมสองเดือนนี้รอดไม่รอด
อืม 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 อืม
ถ้าถ้าเป็นผมเอง ผมรู้อยู่แล้วว่าเออถ้าผมจะหนีหรือไม่หนีผมไม่รู้แต่ผมรู้แล้วถ้าผมจะสู้ในช่วงเดือนสองเดือนเนี้ย ผมโอกาสแพ้สูง
อืม ค่ะ
อ่าโอกาสที่โอกาสที่จะรอดคุกเนี่ยค่อนข้างยาก
ค่ะ
ถ้าเป็นผมเลยผมก็คิดว่าผมติดคุกไปเลยให้มันจบจบ
อืม
อ่าแต่ตัวท่านทักษิณคิดยังไงอันนี้อันนี้เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้
ค่ะ
แต่ถ้าตามดวงเนี่ยมันมีโอกาส มีโอกาสถ้าสมมติว่าเลยเลยกรกฎาไป ยังพอยังพอยังพอที่จะ เบาลงได้
ค่ะ
พื้นฐานดวงจะจะค่อยๆโปร่งขึ้นแต่ก็ไม่ใช่โปร่ง ทั้งหมดซะทีเดียวเพราะว่าเจอปีไม่เกื้อหนุนแล้วก็อายุอยู่ในเคราะห์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเวลาที่เจอปีเจอปีไม่ดีแล้วก็อายุอยู่ในเคราะห์เนี่ย การตัดสินใจการเดินการอะไรมันผิดพลาดไปหมด
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมผมผมก็ไม่ได้อยากจะ อยากจะเออเขาเรียกว่าอะไรที่จะชี้ชัดไปเลยเพราะว่า มันต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านทักษิณตอนนั้นตัดสินใจอย่างไร
อืม อืม
แต่ตามดวงแล้วเนี่ยโอกาสโอกาสรอดยากในสองเดือนเนี้ย
ค่ะ
ค่อนข้างยากมาก
อืม
นะครับ
ก็เลยเป็นที่มาของข่าวลือว่าต้องจับตาว่าคุณทักษิณจะยังไง โดยเฉพาะฝั่งที่ตอบตรงข้ามคุณทักษิณก็บอกว่าให้จับตาช่องทางธรรมชาติได้เลย
<laughs> ก็ก็คือคือคือผมก็
อันนี้เป็นเรื่องการเมืองละค่ะ
คือคือคือถ้าผมอย่างผมเนี่ยเวลาเวลาที่ผมจะดูดวงตัวเองปั๊บเนี่ย ผมรู้อยู่แล้วว่าผมไปไม่รอดแล้วผมผม ผมจะผมจะดึงดันทำไม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าท่านทักษิณเองเนี่ยก็อาจจะมีกูรูอย่างที่เคยบอกท่านก็คงเคยมีกูรูเพราะว่าก่อนหน้านั้นท่านไปไปนู่นไปนี่ท่านก็ดูฤกษ์เลิกไปไปกราบไหว้อะไรตรงนั้นไป
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าซินแสซินแสคู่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 กายคู่ตัวเนี่ยได้นั้นให้คำแนะนำอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ พลังในตัวคุณทักษิณถือว่ายัง ยัง ยังมีอยู่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจะดวงเข้าเคราะห์ก็ตาม แต่ว่าพลัง
ไม่ดีครับ
ไม่ดี พลังในตัวก็ไม่ดีค่ะ
คือคือถ้าพลังดีเนี่ย คือถ้ามองถ้ามองในมุมมองการเมืองนะครับถ้าถ้าดีจริงๆเอาสสคงไม่สั่งฟ้องหรอกครับ
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็ท่านเศรษฐาก็คงไม่โดนตรงนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่เนี่ยกำลังจะถามต่อเลยค่ะว่าดวงคุณทักษิณเนี่ยพอมีปัญหา
นะครับ
แล้วดวงนายกเศรษฐาก็ยังมีคดี สี่สิบ สวไปร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญยื่นถอดถอนจากตำแหน่ง ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรุ้นต่ออีกนะคะ ดวงคุณเศรษฐาเป็นยังไงบ้างคะ
ดวงของท่านเศรษฐาเองผมก็เคยให้ทำคำทำนายไว้เหมือนกันว่าเข้าเคราะห์มาตั้งแต่พฤศจิกายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาท่านก็มีการการตัดสินใจบางอย่างหรือออกข่าวมาแล้วก็ออกมาแถลงข่าวมันทำให้ สังคมเนี่ยอาจจะเกิดการไม่ยอมรับหรือว่ารู้สึกคิดติดลบผมผมผมได้ดู ได้ดูโพลล่าสุด
ค่ะ
เห็นว่าเห็นว่าโพลความนิยมตกต่ำลงไปเยอะเลย
ใช่ใช่พระปกเกล้าโพค่ะ
อ่า
บอกเลยว่าใช่ก้าวไกลแซงหน้านำพรรคเพื่อไทย
ใช่ไหมฮะ
ขนาดพรรคเพื่อไทยมีคุณทักษิณกลับมานะคะเนี่ย
ครับ ก็ก็ดวงดวงอยู่ในข้อทั้งคู่ครับ
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนคนดวงตกมาอยู่กันเยอะๆอย่างที่คุณพ่อเคยพูดเสมอนะครับว่า
ค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยถ้ารัฐบาลทางรัฐบาลถ้ามีคนดวงตกเกินครึ่ง รัฐบาลอยู่ยาก
อืม
ซึ่งซึ่งคุณพ่อก็ทำนายทำนายการเมืองมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วก็เป็นไปตามคำทำนายของคุณพ่อมาตลอด
ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อก็ได้ดูเที่ยวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเที่ยวนี้เนี่ยเอ่อในรัฐบาลเองเนี่ยดวงก็เอ่อของของรัฐมนตรีของรองนายกของในทุกหลายๆท่านเนี่ย ค่อนข้างจะไปในทางเข้าเคราะห์กันหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจะมีค่อนข้างจะมีมรสุมการเมืองหรือว่ามรสุมเอ่อที่มีคนคอยทิ่มแทงหรือว่าเข้ามาสร้างปัญหาให้ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ
ก็ค่ะ ดวงคุณเศรษฐามีปัญหาแล้วก็ยังเข้าเคราะห์ขณะเดียวกันก็ยังรอรุ้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งตรงนี้ค่ะต้องรอดูว่าถ้าคุณเศรษฐาหลุดเนี่ยโอกาสเราจะได้เห็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาล ที่ยังที่ยังจับมือกันอยู่ไหม ซึ่งหลายคนก็โฟกัสไปที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
อ่าถ้าถ้าถ้าดูจากดูจากเอ่อกระดานนะฮะที่ของแต่ละพรรคการเมืองที่ส่ง
ค่ะ แคนดิเดต
ที่มีเอ่อแคนดิเดตนะฮะ ก็มีโอกาสได้ได้ได้ ผมมีโอกาสก็ไปได้เห็นไม่ว่าจะเป็น แคนดิเดตของ แต่ละท่านนะฮะ
ค่ะ
เอ่ออย่างลุงป้อมเองเนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วพื้นฐานดวงของลุงป้อมอ่ะที่ผมเคยพูดเอาไว้เหมือนกันนะฮะว่าเดือนเอ่อปีนี้เป็นปีที่คือปีที่แล้วลุงป้อมลุงป้อมเอ่อปีหกหก
ค่ะ
ลุงป้อมเจอปีชง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเดินเกมการเดินอะไรก็ตามเนี่ย สังเกตได้ว่าอาจจะมีการเอ่อ ผลออกมาไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการหรือว่าผลผลต้องไปอีกทางหนึ่ง อะไรตรงนี้ไปซึ่งพอมาปีนี้ปั๊บเนี่ย ซึ่งมันจะเป็นปีปีมะโรงที่เอ่อเป็นปีมะโรง นะฮะ แล้วลุงป้อมก็เกิดปีละกา
ค่ะ
ปีละกากับปีมะโรงนี้เกื้อหนุนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้ผมที่ผมเคยบอกว่าดวงลุงป้อมเองเนี่ยก็ถือว่าจะค่อยๆดีขึ้นแต่จะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมาดูที่โง่เฮงดูที่ราศีแล้วก็ดูที่พื้นฐานดวงรอบอายุเกิดอีก
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าถามว่าของลุงป้อมเนี่ยเอ่อเท่าที่ผม มีโอกาสเจอท่านล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ยอมรับยอมรับครับว่าราศีท่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมอืมอืม
อ่าคือราศีเนี่ยบางคนอาจจะอาจจะมองราศีมันดูกันยังไงเอ่อถ้าถ้าทุกท่านจำได้เนี่ย
ค่ะ
อย่างอย่างคุณกุ้งเองจำได้ว่าตอนลุงตู่
ค่ะ
ที่เอ่อรัฐประหารใหม่ๆแล้วก็มาเป็นนายกราศีท่านเปล่งปลั่งมาก
อืม
นั่นคือราศีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของลุงป้อมเนี่ยผมก็เลยมองว่าวิเคราะห์ว่า ดวงดวงท่านดีก็จริง แต่โงเ่เฮงราศีท่านท่านยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควร
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็อายุท่านก็อยู่ในเคราะห์ด้วย
อืม
สังเกตได้นะครับผู้ชายที่อายุลงท้ายด้วยสามหกเก้าต้องบวกหนึ่งเข้าไปด้วยนะทุกท่านเข้าเคราะห์หมดเลย
อืมอืม
มันเลยมันเลยทำให้ผมมองว่าไม่แปลกใจที่ว่าทำไมการเมืองวุ่นวายแล้วก็ผู้นำที่เป็นตัวหลักๆที่อยู่บนๆทุกคนเนี่ยแต่ละคนเข้าเคราะห์กันหมดเลย
ค่ะ
มันเลยวุ่นวาย
ค่ะ
ถ้าแล้วก็ดูดูไปต่อที่ท่านท่านหนูท่านอนุทินดอกเตอร์อนุทิน
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ท่านเกิดปีมะเมียท่านก็อยู่ในเคราะห์เหมือนกัน
อืม
สังเกตได้ว่าเออปีนี้ผมก็เลยมองว่ามันเป็นปีที่มังกรฟาดหางจริงเขาฟาดหางโดยแต่ละคนนี่คือเขาที่ที่อยู่ในเคราะห์กันหมดเลย
ค่ะค่ะหลายท่าน
เพราะฉะนั้นเออ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าจากจากนี้ไปมันต้องดูว่าแต่ละเดือนเนี่ยอย่างเช่น สมมติว่า ถ้ามีการ โหวตนายกสมมตินะฮะสมมติว่าเกิดท่านเศรษฐาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วก็อาจจะต้องมีการ ดูดูเอ่อดูแคนดิเดตคนคนอื่นต่อก็ ผมก็ต้องมาดูว่าเขาเขาน่าจะมีการแคนดิเดตในช่วง เดือนไหน
ค่ะ
สมมติว่าสมมตินะครับสมมติถ้าเป็นเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคม สองเดือนนี้จะเป็นเดือนเป็นเดือนที่ดีของ ท่านดอกเตอร์อนุทิน
ค่ะ
ตรงนี้ท่านก็มีโอกาสสูง
อืม
แต่ถ้าสมมติอ่าถ้าสมมติว่าเป็นเดือนที่แล้วเดือนเมษา หรือเดือนพฤษภาสองเดือนนี้ ถ้ามีการมีการทำเกมก่อนหน้านี้หรือว่าทำดีลอะไรก่อนหน้านี้แล้วก็เอ่อจนมาให้มีให้มีเอ่อแคนดิเดตหานายกคนใหม่ในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเอ่อ เมษาพฤษภาเนี่ยสองเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของลุงป้อม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่า มันจะมีการ
พ่วง อืม
มีการโหวตกันประมาณช่วงเดือนไหน
ค่ะ
อ่าประมาณนี้แต่ถามว่าเพราะถ้าถ้าแต่ละท่านเนี่ยคือดวงตกเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันก็สูสีกันหมดนะมันมันไม่ได้มีใครโดดเด่นขึ้นมาเลย
โอ้
หรือว่ามันมันออกมาเลยไม่มี
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ทางรอดต้องประคองกันอยู่กันต่อไปก่อนนะ
ถ้าเป็นผมคือเฮ้ยดวงเราเข้าคอกันหมดอะประคองประคองรัฐบาลไปให้ได้ก่อน
กอดคอกันไปก่อนกอดคอกันไปก่อน
กอดคอกันไว้ก่อนถ้าถ้าแตกคอกันเมื่อไหร่นอกจากเสียว่า นอกจากเสียว่าไปจับมือกับคนที่ดวงดีกว่า
อืม
อ่า ถ้าจับคนที่ดวงดีกว่าเนี่ยเออคนคนที่ดวงตกเนี่ยก็อาจจะพอดีไปด้วยเพราะว่าเราเราไปเกาะคนดี
ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าคนไม่ดี มันเออดวงไม่ดีมารวมตัวมาเกาะกันอยู่อย่างนี้เนี่ยผมก็ผมก็บอกได้อย่างว่าอย่างหนึ่งว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่งมันก็จะมีปัญหาเข้ามามากขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ล่าสุดอาจารย์วิษณุเครืองามค่ะเพิ่งได้รับแต่งตั้งจากนายกคุณเศรษฐานะคะให้เป็นที่ปรึกษาของนายกค่ะจะมาช่วยแก้วิกฤตให้กับรัฐบาล ช่วยดูเรื่องข้อกฎหมายที่ทั้งคุณเศรษฐาซึ่งเป็นนายกแล้วก็รัฐบาลยังติดบ่วงอยู่ได้ไหมคะ
ครับ เอ่อจริงๆต้องต้อง
เป็นตัวช่วยนะคะ ค่ะ
ต้องต้องเรียกว่าเอ่อท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยท่านก็ได้ฉายาตามที่ทุกคนแต่งตั้งแล้วคือเนติบริกร
เนติบริกร ค่ะ
อ่า ซึ่งท่านก็มีความเชี่ยวชาญมีความรู้แล้วก็ท่านผ่านมาทั้งเก้า เก้ารัฐบาลเก้าสมัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อความรู้ท่านก็ประสบการณ์ท่านสูงมาก ถามว่าพอท่านเข้ามาตรงนี้ปั๊บเนี่ย คนเราเนี่ยครับมันหนีกรรมไม่พ้น อ่าที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่า เอ่อการที่การที่ดวงเราดีหรือไม่ดีเนี่ยมันต้องไปดูที่กรรมเก่าที่เราทำไว้ด้วย
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อการที่พื้นฐานดวงของของท่านวิอาจารย์วิษณุเนี่ยท่านเกิดสองสี่เก้าสี่ท่านเกิดปีเถาะ อ่า ปีเถาะเนี่ยจะเป็นคนที่ หูยาว กระต่ายหูจะยาวมันจะสามารถรับฟังเสียงรอบด้านได้ไวกว่า
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆจะมีเซนส์จะมีอะไรที่มัน ที่มันเอ่อรู้จักหลบหลีกรู้จักเอาตัวรอดหรือว่าสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ได้
ค่ะ
คนปีเถาะจะมีเสน่ห์ตรงนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์วิษณุเองเนี่ยการที่เข้ามารับบทบาทตรงนี้เนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบเลยว่าด้วยราศีของท่านเนี่ย เอ่อผมก็ดูแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอืม
ก็ทราบทราบมา ทราบมาสักพักหนึ่งแล้วแหละว่ามีเอ่อท่านฟอกไตด้วย
อ๋อ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าการที่เข้ามาแล้วจะเป็นเป็นโทษหรือเป็นคุณเนี่ย ผม โดยโดยส่วนตัวนะครับผมวิเคราะห์ตามพื้นฐานดวงเนี่ยเป็นโทษต่อตัวเองมากกว่า
อืมเป็นโทษต่อตัวเอง
เป็นโทษต่อตัวของอาจารย์วิษณุเอง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเอ่อปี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 เนี้ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นปีมะโรง ไม่เกื้อหนุนกับปีเถาะเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์วิษณุก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เจอปีไม่เกื้อหนุนแล้วก็ ท่านอยู่ในเคราะห์กำลังจะพ้นเคราะห์คือท่านจะพ้นเคราะห์ประมาณ เอ่อต้นปีหกแปด
อืมปีหน้าเลย
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองผมผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าการที่อาจารย์ วิษณุเข้ามาในช่วง ในช่วงที่ดวงดวงของท่านเป็นแบบนี้ด้วยแล้วสถานการณ์รอบด้านการเมืองเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ท่านไม่ได้มาทำให้ดีขึ้น
อืม
ท่านอาจจะมาทำให้มันนิ่งๆขึ้น หรือว่าอาจจะมันหรือว่าจะช่วยกันปัญหาที่อนาคตที่กำลังจะเข้ามาอีก
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้ในในพื้นฐานดวงผม ถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้า ผมจริงๆผมมีโอกาส มีโอกาสได้เจออาจารย์วิษณุเช่นเดียวกันตอนตอนที่ไปสัมภาษณ์ท่านคุยกับท่าน ก็เห็นเห็นเห็นหน้าตาราศีของท่านเหมือนกัน ผมก็ด้วยความด้วยความห่วงใยด้วยความรักที่มีต่อท่านเพราะว่าท่านก็เป็นคนน่ารักท่านท่านหนึ่ง
ค่ะ
ก็อยากจริงๆอยากให้ท่านอยู่บ้านพักผ่อนรักษาตัวดีกว่า
อืม
แต่ถ้าท่านมารับตรงนี้ ผมก็บอกได้เลยว่า เออเป็นโทษต่อตัวเองไม่พอ แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำให้สถานการณ์รอบข้างดีขึ้นเลย
อืมคำถามสุดท้ายเลยค่ะอันนี้ไม่ถามไม่ได้คุณทักษิณถูกคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีคนมองข้ามช็อตต่อไปค่ะคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับบ้านหรือไม่คุณทักษิณเคยบอกก่อนหน้านี้ตอนที่คุณทักษิณขึ้นไปเชียงใหม่บอกว่าเดือนเมษาพี่น้องชาวเชียงใหม่จะได้เล่นสงกรานต์กับคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปลายปีนี้ค่ะคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับไทยแต่พอสถานการณ์มันเป็นอย่างที่ซินแสโจ้บอกเนี่ยค่ะมันเกิด
ครับ อ่าฮะ ครับ
มังกรฟาดหางอะไรแบบนี้ค่ะคุณยิ่งลักษณ์ได้รับผลกระทบด้วยไหมคะ
ครับ <laughs> เอ่อได้รับผลกระทบโดยแน่นอนครับเพราะว่า
โอ้ค่ะ
เพราะว่าเอ่อของท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์เองเนี่ยท่านเกิดปีมะแม
ค่ะ
นะฮะ คือคือคือปีในปีมะโรงเนี่ยมันจะมี ปีที่ไม่เกื้อหนุนที่ผมเคยเคยเคยบอกไปนะฮะก็จะมีคนที่เกิดปีฉลู นะฮะปีเถาะ
ค่ะ
ปีมะแม แล้วก็ชงชงกับปีจอ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างท่านท่านทักษิณเองก็เกิดปีฉลู
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวของเอ่อท่านยิ่งลักษณ์เองเนี่ยท่านเกิดปีมะแม่ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าแต่ละคนที่เข้าคอทุกอย่างจะไม่ไม่ได้เป็นไปได้
อื
ได้ดั่งใจ
ม
ถามว่ามีโอกาสได้กลับไหมผมก็มองว่าด้วยสถานการณ์พื้นฐานดวงของท่านทักษิณ ของท่านเศรษฐา แล้วก็แล้วก็ของท่านยิ่งลักษณ์เนี่ย โอกาสกลับยากมากในปีนี้
ค่ะ
ในปีนี้นะครับแต่ปีปีต่อต่อไปมันก็ไม่แน่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้เพราะบางคนก็อาจจะมองว่าเออแล้ว การบ้านการเมืองเป็นแบบนี้แล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะสงบจะเดินหน้าสักที
ค่ะ
ผมบอกเลยนะครับว่าด้วยดวงตามตามดวงของโหราศาสตร์จีนเช่นเดียวกันเนี่ยก็คือในปีหน้าเนี่ย บ้านเมืองจะหนักกว่าปีนี้นะครับ
ด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองคะ
ทุกอย่าง
โอ้
มาหมดเลยครับ
ค่ะ
จะหนักกว่าปีนี้ไม่ว่าจะเป็นการการเอ่อดัดหลังกันการหักหลังกันหักเดียวกันซึ่งซึ่งพูดง่ายๆคือจะรุนแรงกว่าปีนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้จับตาดูคือปีหน้า
ค่ะ
อ่าปีหน้าแทนที่ปีหน้าเอ้ยแทนที่มันจะจบตอนนี้คือไม่ใช่ว่าเข้ามาในตอนนี้หรือว่าหรือว่าล้มเศรษฐาได้สมมตินะล้มท่านนายกได้แล้วมีใครคนใหม่เข้ามาอย่าคิดนะครับว่า
ค่ะ
จะอยู่อย่างสบายใจแล้วตลอดรอดฝั่งอีกเหมือนกัน
จบ อืม ค่ะ
อ่าเพราะปีหน้านี่เป็นปีที่ประเภทบอกได้เลยครับว่าเผลอเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
ถูกฉกทันที
อืม
แต่ถ้าโอเคถ้าพ้นจากปีหน้าไปได้นะครับอย่างปีหกแปดเป็นปีที่ผมเป็นห่วงค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่าดวงเมืองดวงดวงประเทศไทยกับปีหน้าเนี่ย โอ้มันฟัดกันแรงมาก
ค่ะ
พอเพราะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านมีความหวังต่อไปเนี่ยพอหลังจากปีหกแปดเนี่ยเจอปีมะเส็ง ที่มันจะมีปัญหารุมเร้าพอสมควรพอเข้าสู่ปีหกเก้าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะเดินหน้าทันทีครับ
อืมอืม ปี
ผมผมก็เลยนั่งวิเคราะห์เนี่ยนั่งวิเคราะห์ว่าอ๋อปีหกเก้าเนี่ยมันเป็นช่วง ใกล้ๆเลือกตั้งใหม่นี่หว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมผมก็ผมก็วิเคราะห์ไปตามดวง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีสองปีนี้วุ่นวายหนักมากแต่พอเข้าสู่ปีหกเก้าเมื่อไหร่เนี่ยประเทศไทยเดินหน้าทันทีแล้วก็ผมเชื่อว่า จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันเพราะว่าปีม้าเป็นสัญลักษณ์ของความใหม่ความความสดเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
อ่าครับ
ได้ ได้ค่ะวันนี้เราได้มีการตรวจเขาเรียกว่าเช็คดวงใช้โหราศาสตร์จีนนะคะตรวจทั้งดวงดาวทางการเมืองไปจนถึง
ครับ
เขาเรียกว่าคีย์แมนคนสำคัญที่อยู่ในดีลการเมืองกันครบถ้วนค่ะวันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ต้องขอขอบคุณซินแสโจ้คุณคมสันพันธ์วิชาติกุลมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ